สวัสดีค่ะ อยู่กับลูกเกดนะคะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการตะลุยปาร์ตี้ค่ะ วันนี้นะคะลูกเกดพามาอีกหนึ่งงานดีๆนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นที่สยามพารากอนชั้น1ค่ะ กับงานนี้เลย Kwankao Charity Loving Giving Sharing นั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็เป็นงานที่ขวัญข้าวนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ คุณแพงขวัญข้าวค่ะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์เสื้อผ้าที่มีแฟน ๆ โดยเฉพาะสาว ๆ คนไทยเนี่ยชอบมาก ๆ เลยนะคะ กับแบรนด์ขวัญข้าวนะคะ เขาได้จัดงานดี ๆ ในวันนี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยคึกคักมากนักข่าวมาเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีคนในวงการบันเทิงเนี่ยมาให้กำลังใจนะคะ ซึ่งงานนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นงานการกุศลค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีการทำเสื้อ โดยก็ได้แก๊งเพื่อนๆสนิทนะคะ ของคุณแพงขวัญข้าวเนี่ยนะคะ มาช่วยกันดีไซน์ ซึ่งรายได้จากการหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเขาก็จะมอบทำบุญให้กับมูลนิธิอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะคะว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างวันนี้1ชั่วโมงกับลูกเกดแล้วก็รายการตะลุยปาร์ตี้ค่ะ เมื่อกี้นี้ที่บอกไปนะคะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเขาจะมีการให้เพื่อนๆ หรือว่าแก๊งคนสนิทของคุณแพงขวัญข้าวเนี่ยนะคะมาออกแบบเสื้อผ้า ซึ่งเขาก็จะดีไซน์เสื้อนะคะ แล้วก็เอาไปขาย เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่ามีใครกันบ้างนะคะ ก็จะมีแผ่นป้ายโปรโมทอยู่ตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นหลังร้านนะ จริงๆแล้วเขาขายของกันอยู่ข้างหน้านะคะคึกคักมากๆเลยก็ โครงการนี้นะคะก็จะมี พี่กะละแมนะคะ มีคุณพลอยเชอร์มาน มีคู่รักนะคะ คุณเต๋อคุณพีคนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือคุณแพงนะคะ แล้วก็มี น้องเต้ย มีคุณเป้อารักษ์มีวีเจวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็คุณหนูแหวนนั่นเองนะคะ แต่ละคนเนี่ยก็จะใส่เสื้อที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนดีไซน์ อย่างของคุณหนูแหวนก็จะเห็นแล้วนะคะ ว่าความโดดเด่นแล้วก็เอกลักษณ์ของเธอเนี่ยก็คือดวงตาที่ปิ๊ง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 แบบนี้น่ารักทีเดียวก็จะเป็นขนตาที่แบบโดดเด่นนะคะ ก็จะมีขนตาอยู่ตรงนี้ตรงเสื้อ อย่างของวุ้นเส้นก็สวยค่ะ <laughs> ทำอะไรก็ได้อาจจะดีไซน์อะไรก็ได้นะคะ ก็เป็นเสื้อยืดส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อยืดเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็นสไตล์ของแต่ละคนที่ตั้งใจทำออกมา เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันนะคะ ว่าบรรยากาศข้างหน้าร้านนี้เนี่ยจะคึกคักขนาดไหนค่ะ เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงทะเบียนกันเลย เพราะว่าลงทะเบียนอยู่ใกล้แค่นี้เองนะคะโหหันไปดูคนมองแบบเยอะมากเลย คนมาร่วมงานในวันนี้เยอะมากจริง สวัสดีค่ะ จากตะลุยปาร์ตี้ค่ะ ไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เรามาคุยกับหนึ่งในดีไซเนอร์ของงานนี้ดีกว่าคุณแหวนแหวนสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโครงการนี้รู้สึกไงบ้างที่ได้มาจอยด้วยกันกับเพื่อนๆ
รู้สึกดีใจมากนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่พี่แพงได้แบบเป็นโต้โผที่ได้ทำให้เราหลาย ๆ คนนะเพื่อนๆในวงการบันเทิงซึ่งจริงๆแล้วคนที่มาร่วมโครงการนี้ก็สนิทกันหมดทุกคน แต่ว่าไหนๆเราอยู่ตรงนี้แล้วเราจะไม่ทำอะไรคืนกลับให้สู่สังคมเลยเนี่ยมันก็คงจะแบบนะมันก็ไม่ควรเราควรจะต้องแบบให้อะไรคืนกลับไปบ้าง แล้ววันนี้ก็พี่แพงก็ได้เป็นโต้โผรวบรวมพวกเราทุกคนนะคะแล้วก็ทำให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นมาได้ ซึ่งทุกคนเนี่ยแบบตอบรับทันที ชวนปุ๊บตอบรับทันที ทุกคนตั้งใจในการออกแบบมาก แล้วก็วันนี้ก็ได้รับการตอบรับดีมากๆนะคะ ต้องขอบคุณผู้ที่ใจบุญทุกๆท่านด้วยขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
พูดถึงดีไซน์ที่เราออกแบบนิดนึงดีกว่านี้เป็นขนตาเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลย
ก็คือแบบพอพูดถึงแหวนแล้วเราก็ต้องแบบคือชอบอะไรที่เป็นขนตาขนาดรถก็ยังติดขนตานะคะ ก็เป็นรูปขนตาแล้วก็มีเขียนข้างล่างว่า bitch แต่อย่าตกใจ bitch มันมี definition ค่ะ มันอยู่ด้านหลังฮัลโหล
นี่ beauty อ๋อ beautiful I ก็ intelligent นะคะ T ก็ talented นะคะ แล้วก็ C ก็ charming
hot นะคะตัว H ก็คือว่าอยากให้เป็นเสื้อยืดเสื้อกล้ามเพราะคนอื่นเขาจะเป็นเสื้อยืดของเราเป็นเสื้อกล้ามก็แบบเป็นเสื้อกล้ามที่แบบหญิงยุคใหม่ที่มีความมั่นใจ อายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยสามารถสวมใส่ได้ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ 499 บาทนะคะ
ได้จะได้ร่วมทำบุญกันด้วย
ใช่แล้วได้ร่วมทำบุญได้เสื้อเก๋ๆ in trend ไปใส่นะคะ ตอนนี้ผู้ชายยังใส่ได้เลยนะ
ขอบคุณมากนะคะ เอาล่ะค่ะ ตอนนี้มาอยู่กับอีกหนึ่งดีไซเนอร์นะคะ ที่มาจอยโปรเจกต์นี้ พี่แบร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องลูกเกด
เป็นยังไงบ้างคะการออกแบบเสื้อในโปรเจกต์นี้
โอ้ยากมากค่ะ คือต้องบอกเลยคือทุกคนเขาก็จะมีแนวเนวอะไรของเขาใช่ไหมก็
ทำไมอ่ะ ใช่
ของเราก็เป็นเรียบง่าย Love is alive นะคะก็ตามนั้นเลยค่ะ
นี่ ค่ะ
ความรักมันยังมีชีวิตชีวาอยู่นะคะ แล้วมันมีความหมายได้หลายอย่างอะนะคะ
ค่ะ
คือทั้งความรักในตัวเอง ทั้งความรักที่มีต่อคนอื่น
ค่ะ
มันก็ยังแบบว่ายังคงมี
เบ่งบานยังคงอยู่
ยังอยู่อ่ะ มันยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้ความรักมันห่างหายไปจากชีวิตเราค่ะจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าความรักมันทำให้เรากระตุ้นให้เราทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับตัวเราและคนอื่นได้ตลอดเวลา
ค่ะ ถามพี่แมนถึงความรู้สึกที่ได้มาร่วมโครงการนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็ยินดีค่ะ จริงๆก็รู้จักกับน้องแพงมาตั้งแต่ตอนเด็กๆกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
แล้วก็เห็นเขาอยากจะทำโครงการเพื่อช่วยเหลือน้องๆเนี่ยก็เลยยินดีมากค่ะที่ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ค่ะ
่ ค่ะ อยากจะฝากบอกแฟนๆที่ดูอยู่ไหมคะถึงกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดว่าใครที่มีโอกาสได้ช่วยการสนับสนุนก็ให้มาอุดหนุนกัน
ในเมื่อเลือกซื้อเสื้อสักหนึ่งตัวมาห่อหุ้มร่างกายแล้วค่ะ เราก็อยากจะให้เลือกเสื้อที่สามารถทำบุญและเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นได้ด้วย เวลาใส่ทีไรเราก็จะได้นึกถึงทุกครั้งว่าเสื้อตัวนี้เราได้ช่วยเหลือน้องๆอีกหลายคนที่อยู่ภาคใต้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่แมนนะคะ แน่นอนนะคะซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะเขาบอกว่า Fashion and Art for Charity นะคะเพราะฉะนั้นงานนี้ก็จะต้องมีศิลปะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแหมแล้วก็ผู้ที่เป็นศิลปินเห็นหน้าแล้วก็ต้องร้องอ๋อเลยในเมืองไทยนะคะคงจะหนีไม่พ้นหนุ่มคนนี้นะคะวันนี้มาในกรอบแว่นสีชมพูฟรุ้งฟริ้งศิลปินมือหนึ่งสวัสดีค่ะ
โอ้โหอะไรอ่ะ
<laughs> นี่คืออะไรคะส่วนตัว
ก็จ้างมาครับจ้างมาจากเยอรมันครับ
อ๋อจำว่าส่วนตัว ไฮโซมากเลย
ใช่ต้องมีแบกสีเดี๋ยวช่วงนี้เราเป็นแบบ artist celeb อะไรเงี้ย
เห็นไหมเมื่อกี้บอกไปว่าเป็นศิลปินมือหนึ่งเพราะว่าใช้มือเดียวในการทำงาน <laughs> มีหนึ่งมือ
นี่ไง
พี่อ๋องพูดถึงกิจกรรมในครั้งนี้นิดนึงดีกว่ารู้สึกไงบ้างที่ได้มีส่วนร่วมกับงานในวันนี้ค่ะ
ครับได้ออกแบบลายให้แพงลายหนึ่งนะครับ ซึ่งแบบวุ้นเส้นออเดอร์มาว่าอยากได้แบบนั้นแบบนี้เป็นท่องเที่ยวที่วุ้นเส้นใส่นะครับแล้วก็ได้มา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
paint นะครับเขาบอกว่าจะให้แบบเหมือนประมูลอะไรเงี้ยแล้วก็รายได้ทั้งหมดก็ให้
ใช่ กับมูลนิธิ
น้องๆที่ภาคใต้ไปอะไรเงี้ยก็
ใช่
มันมากฮะมีความสุขมากแล้วก็ชิลๆฮะ
ค่ะ เดี๋ยวเราดูซิว่าพี่อ๋องจะทำงานเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะขอบคุณค่ะ นี่เมื่อกี้นี้นะคะ เราพาไปดูข้างหลังบรรยากาศของการขายเสื้อผ้ามาแล้วคือที่จะเป็นโปสเตอร์เมื่อกี้นี้ นี่คือข้างหน้าค่ะ ขอบอกว่าคนเยอะมาก แล้วก็เข้าคิวกันแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยเชียวนะคะ มาดูซิว่ามีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ มีไซส์ไหนบ้างดีกว่า ไม่ทราบว่าเลือกของใครอยู่คะ
อันนี้ดูของคุณเต้ยจรินพรค่ะ
อ๋อ ดูของน้องเต้ยนะคะ คือลายไหนเอ่ยไหนโชว์กล้องนิดนึงทำไมเลือกลายนี้คะ
สีสวยค่ะ แล้วก็ สัญลักษณ์น่ารักดีค่ะ มีน้องช้างที่คุณเต้ยเขาไป เลี้ยงดูมาด้วยอะค่ะ
อ๋อ นี่น้องของน้องเต้ยน่ารักเชียว โอเค ขอบคุณนะคะ เนื่องจากว่าคนจะต้องเยอะมากนะคะ เวลาที่พอถึงคิวเราปั๊บเนี่ย ก็จะมีแบบชาร์ตให้เลือกเลยว่าจะเอาลายของใคร อย่างของน้องขวัญข้าวนะคะ ก็จะเป็นลายนี้เป็นลายเหมือนม้าเนาะม้ายูนิคอร์นแล้วก็ของคุณเป้เป็นแบบนี้ ของวุ้นเส้นจะเป็นอันนี้อะไรเงี้ย ราคาทุกตัวนะคะ ส่วนใหญ่ 499 แต่ว่าของน้องเต้ยเนี่ยแขนยาวจะเป็น 599 บาท แต่ถ้าเกิดว่าซื้อเป็น box set เลยเนี่ย 4,999 บาทนะคะ คือมีครบเลยมี 8 แบบ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของคุณพลอยจะเป็น limited edition นะคะ ก็จะแพงขึ้นมานิดนึงก็คือ 699 บาทค่ะ ตอนนี้มาอยู่กับคุณคริสและก็คุณเล็กนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ใส่เสื้อของคุณเป้ อันนี้ของน้องเต้ยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่เป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกไงบ้างกับกิจกรรมในวันนี้
ก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะที่ว่าทุกคนเนี่ยมาช่วยร่วมกันทำสิ่งดีๆแล้วก็ ช่วยกันทำมูลนิธินี้ให้กับเด็กชายแดนภาคใต้3จังหวัดที่น่าสงสารและต้องความช่วยเหลือค่ะ
ค่ะ อืม
จริงๆคิดก็ได้เหมือนได้มีเข้าไปส่วนร่วมกับพี่แพงตั้งแต่ตอนเริ่มโปรเจกต์เลยแบบมันไปช่วยถ่ายรูปเบื้องหลังอะไรเงี้ยตอนที่เขาถ่ายแฟชั่นกันแล้วก็แบบ รู้สึกดีที่เขาทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของแฟชั่นเลยดีกว่า เสื้อยืดแบบนี้เนี่ยเราจะสามารถเอาไป mix and match กับสไตล์ยังไงได้บ้าง
จริงๆเสื้อยืดมันแล้วแต่ว่าใส่แล้วมีความมั่นใจตรงไหนนะคะเสื้อยืดไม่ใช่แค่เป็นเสื้อยืดแต่คือเรียกว่าสามารถ dress up หรือ down ก็ได้อย่างวันนี้ใส่กับกางเกงที่รู้สึกว่ามันดูเท่ๆสบายๆคือเป็นสไตล์เราคืออะไรก็ตามเวลาใส่อะไรต้องให้รู้สึกว่ามันมีความมั่นใจนั่นแหละค่ะเอาของคุณคิด
ก็เสื้อยืดปกติมันก็แบบผู้ชายมันก็ใส่เสื้อยืดอะไรง่ายอยู่แล้วแล้วยิ่งเป็นแบบสีขาวสีขาวลายดำอย่างเงี้ยมันก็คือใส่กับกางเกงอะไรก็ได้อย่างวันนี้ก็ใส่กางเกงสีฟ้ามามันก็แบบเข้าได้กับทุกอย่าง
ค่ะนี่เอาไปเป็นไอเดียในการแต่งตัวก็ได้นะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาคุยกับอีกสองสาวดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ แน่นอนเสื้อที่ใส่นี่ก็ต้องเป็นเสื้อที่ได้มาจากการช่วยอุดหนุนทำบุญกันนะคะทำไมถึงเลือกลายนี้คะ
เข้ากับชุดพอดีแล้วก็แบบพี่เมย์ชอบอีตรงขนตา <chuckles>
ปกติก็ชอบติดขนตาด้วยเปล่าเอ่ย
ใช่ขนตาปลอมแต่วันนี้ไม่ได้ติดก็เลยก็ขอตรงนี้แล้วกัน <chuckles>
ค่ะ
ติดที่หน้าอกแทน
นี่ตัวนี้นะคะเป็นลายของใคร
จริงๆปกติ อันนี้ชอบลายขวัญแล้วเป็นของน้องพีคด้วยกับเต๋อก็ชอบอยู่แล้วด้วย แล้วก็
ค่ะ
ตอนที่เห็นในรูปก็เออน่ารักดีน้องก็ใส่น่ารักแต่ไม่รู้ใส่แล้วน่ารักเหมือนเขาหรือเปล่า
น่ารักพูดถึงกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งเกี่ยวข้องกับการ charity ด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะที่เสื้อผ้าแฟชั่นได้นึกถึงคนอื่นๆที่เป็นพี่น้องชาวไทยด้วยกัน
ทำให้รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วการทำบุญหรือการร่วม charity กันอย่างเงี้ย มันกว้างไกลกว่าเดิมแล้ว มันไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราจะต้องเอาแค่ไปแบบบริจาคอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือมีหลากหลายช่องทางที่เราสามารถช่วยเหลือคนอื่น ๆ ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าดีเนาะแล้วก็แบบหลาย ๆ คนที่บางทีไม่มีเวลาไป ก็ทำอย่างนี้ก็ได้อะเดินเข้าไปในห้างก็ทำบุญได้แล้วอะ
ไม่ต้องไปถึงที่แต่ว่ามีคนที่
ใช่
อำนวยความสะดวกให้เรา
ใช่ใช่
ค่ะ
ก็พี่หมายว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆ แล้วก็คนที่มาทำก็เป็นคนที่มีชื่อเสียง คือเป็นคนที่มีแฟนคลับอยู่แล้ว เป็นคนที่ชื่นชม เขาเหมือนเป็นผู้นำนะคะ ให้คนรุ่นใหม่ทำตามเราก็มาช่วยกันค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนช่วยๆกันนะคะ อุดหนุนเสื้อผ้า แล้วก็ได้ใส่ด้วยเนาะ แล้วก็ได้
ใช่สวยด้วย
ช่วยเหลือสังคมด้วยค่ะ
สวยด้วยเนื้อผ้าดี ค่ะขอบคุณทั้งสองท่านมากค่ะขอบคุณค่ะ